เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ เป็นรถ Opel นะครับ Opel ปี เก้าเจ็ด ขายกันถูกๆที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง ตัวรถสวยครับทั้งภายนอกภายใน บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนักครับ รอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบ สภาพดีสีสวยภายในก็สวยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนี่ครับ แอร์เย็นครับ เย็นจนหนาวเลย เครื่องดีเกียร์ดี พร้อมใช้งาน เล่มเอกสารครบครับ ภายในยังสวยสภาพดี เบาะนะครับ กำมะหยี่ฟูๆเลยครับ ไม่ขาดลายยังชัดอยู่เลย เกียร์ออโต้ สวยสมบูรณ์ครับ เอาเอาไปใช้ได้เลยครับ ราคาถูกกันแดดกันฝนเดินทางไกลกันได้สบาย ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ไม่ขาดไม่โทรมเบาะยังฟูอยู่เลย ไม่แฟบ ยางอะไหล่มีให้ครับ ตัวบอดี้สวยครับ รอยพับ รอยปั๊มจากโรงงานยังอยู่ครบนี่นะครับ บอดี้สวยเดิมบางมากเลยครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆ ภาษีหกสี่นะครับ ไปต่อตอนโอนได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ตำหนิคือกระจกหน้าร้าวนะครับ เปลี่ยนกระจกหน้าก็อยู่ราว สามสี่ พันนะครับ แต่ก็ยังขี่วิ่งใช้งานกันได้ครับ ไม่มีปัญหา สนใจสายตรงถึงเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ